สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะจ๊ะเป็นประจำนะครับกับแอดมินเพจ Eddy Smart Car ครับวันนี้ผมก็มีรถสวยๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาพบกับรถเครื่องเสียงที่หลายๆคนนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะวันนี้ผมมีรถกระบะติดเครื่องเสียงมาให้แล้วนอกจากติดเครื่องเสียงให้แล้วเนี่ยก็ยังมีหลังคาตู้ทึบแถมให้ด้วยนะครับ คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับมีออปชันอะไรที่เพิ่มเติมที่เราใส่ไปให้บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ford Ranger คันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับเป็นตัวยกสูงนะทุกคนคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยครับจะสูงกว่าเดิมหน่อยอ่าเพราะว่าคันนี้ครับได้ในส่วนของล้อล้อยางโตต้องพูดอย่างนี้แล้วกันล้อแม็กแล้วก็ยางโตคันนี้แต่งให้เต็มแล้วนะเต็มแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูรอบๆรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับมาที่กระจังหน้าก่อนอ่ะเราพูดถึงล้อแม็กไปแล้วนะเมื่อกี้ให้ดูครับกระจังหน้าอันนี้เป็นกระจังหน้าแต่งมันเป็นตัวหนังสือ Ford นูนขึ้นมานี่โหนกนูนขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟหรี่ติดให้ด้วยทางข้างหน้านะ เออมีไฟหรี่ติดข้างหน้าให้ด้วยนะครับพอได้กระจังหน้าแต่งแล้วก็จะดูหน้าตาของเขาเนี่ยโหดเหี้ยมอำมหิตขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของข้างๆรถกันบ้างนะครับนอกจากล้อแม็กก็มีบันไดข้างนะครับแล้วก็สติกเกอร์อ่าสติกเกอร์นี้ก็ติดแล้วให้เรียบร้อยนะครับอาจจะไม่ใช่ตัว Wildtrak นะแต่ว่าสติกเกอร์มันเขียนว่า Wildtrak นะครับ Ford Ranger แต่ลายสวยอ่ะลายนี้ผมเห็นบ่อยตามท้องถนนนะครับเป็นที่นิยมพอสมควรเลยแหละ นะรถสีขาวครับแล้วก็มีสติกเกอร์สีดำเพิ่มเข้ามาอ่าทำให้ดูรถเนี่ยมันดู เอ่อดูโหดดูสวยเพิ่มขึ้นไปอีกทางด้านหลังเนี่ยก็มีตัวครอบโคมไฟเนี่ยคิ้วจะเรียกว่าตัวคิ้วได้คิ้วครอบโคมไฟท้ายทีนะครับสีดำแล้วก็นี่ครับที่เห็นได้ชัดเลยทางด้านหลังก็คือเรานะครับแถมราวตากผ้าให้หนึ่งอันนะสำหรับใครที่นะครับเสื้อผ้าไม่แห้งก็เอามาสามารถที่จะมาตากได้นะครับถุยไม่ใช่ นี่ครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแน่นะก็มีชุดอุปกรณ์ตกแต่งเสริมเพิ่มเติมให้นะในส่วนของท้ายรถแล้วก็ปลายท่อ นะครับอันนี้ปลายท่อนี่เดินมาให้ใหม่เสียงท่อลั่นแน่นอนเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงท่อลั่นแล้วกันนะครับท่อนี้เดินมาให้ใหม่ อ่ายังใหม่อยู่เลยนะครับสวยงามมากในส่วนของภายนอกต้องบอกว่า รอโหดดุทั้งตัวรถแล้วก็ ทั้งเสียงอ่าต้องพูดอย่างนี้เสียงก็โหดนะเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงแล้วกันนะครับทางด้านท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตู้ทึบนะตู้ทึบตรงนี้นี่ก็จริงๆเจ้าของเดิมเขาก็เอาไว้วิ่งงานอยู่นั่นแหละส่งของส่งอะไรนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาชีพในการส่งของเนี่ยต้องพูดงี้ให้บริการในการส่งของ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บูมมากนะครับแล้วก็ทำรายได้ได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมก็เลยตัดสินใจเอาไปใส่ตู้ทึบซะซึ่งเราก็เห็นตรงนี้ก็เลยยังไม่ถอดตู้ทึบใส่ไว้ให้ก่อนเผื่อทุกท่านนะครับจะได้เอาไว้ใช้เป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะครับโอเคนี่คือในส่วนของภายนอกหลอดไฟต้องพูดไปอย่างนี้ละกันหลอดไฟครับไม่รู้ว่าทุกท่านจะเห็นหรือเปล่านะหลอดไฟมันหลอดไฟเอ่อนี่ครับ โคมไฟมันเป็นโคมไฟแบบปกติธรรมดาแต่ว่าตัวหลอดไฟนี่เจ้าของเดิมมาเปลี่ยนมาเป็นไฟซีนอนนะครับใส่เป็นไฟสีขาวสวยๆกันไปนะนี่คือในส่วนของภายนอกของ Ford Ranger นะครับปี สองพันสิบแปด แต่งให้ครบแล้วภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราดูภายนอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูในส่วนของภายในของเจ้าคันนี้กันต่อดีกว่าภายในนะครับก็โอ้โหอย่างที่ท่านเห็นเลยในส่วนของเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับทีเดียวเครื่องเสียงชุดใหญ่ลำโพงไม่รู้ดอกกี่นิ้วไม่แน่ใจสิบนิ้วหรือเปล่าถ้าผิดพลาดไปยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ใช้งานได้นะอันนี้ไม่ได้ตกแต่งไว้เล่นๆนะครับต้องบอกเลยว่าขี้หูกระจายนะคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ในส่วนของตู้อ่าตู้ที่ตีติดตัวเครื่องเสียงเนี่ยยังค่อนข้างผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมบูรณ์ไม่ ไม่ผุนะไม่ลอกนะครับหนังหนึ่งที่หุ้มเนียงถือว่าเนียนอยู่ทั้งพื้นที่นั่งแล้วก็ตัวตู้ที่ติดอยู่นะครับอะคริลิกอาจจะมีมนๆนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานแต่ก็ยังถือว่าสวยใสอยู่สวยใสไกลสิวเลยในทีเดียวนี่คือเครื่องเสียงชุดใหญ่โอเคนี่คือในส่วนของทางด้านหลังเรามาดูทางด้านหน้ากันบ้างนะครับทางด้านหน้าเนี่ยอ่า ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เดิมๆนะเบาะผ้านี่เดิมๆอยู่แต่ตัวเครื่องเล่นนี่เปลี่ยนไปนะครับเบาะผ้าสีดำของ Ford เนี่ยเป็นเบาะเดิมนะครับเครื่องเล่นนะหน้าจอนี่ครับอย่างที่ผมบอกหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอน่าจะสิบนิ้วนะครับถ้าพลาดผิดพลาดยังไงขออภัยไม่รู้ว่าเก้านิ้วครึ่งหรือสิบนิ้วหรือว่าใหญ่กว่านั้นไม่รู้แต่รู้ว่าหน้าจอใหญ่มากอันนี้มือผมนะปิดเกือบไม่มิดนะครับหน้าจอใหญ่มากมีสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะเปิดเชื่อมต่อบลูทูธได้หรือว่าอะไรคุณจะดู YouTube คุณจะเข้าเนี่ยเว็บไซต์คุณจะเปิดแผนที่ดูตั้งค่าระบบนำทาง Google อะไรได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ค่อนข้างครบครันแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่ใช้งานง่าย ถัดลงมาทางด้านล่างนะครับทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของอ่าเครื่องเสียงที่ปรับเครื่องเสียงไหมอ่าที่ปรับเครื่องเสียงข้างหลังนะเป็นปรับแบบเสียงละเอียดเลยเพราะฉะนั้นคุณชอบเสียงแบบไหนก็ปรับเอาได้นะครับเกียร์มาในส่วนของเกียร์ธรรมดาหกเกียร์ นะ Ford Ranger คันนี้มีหกเกียร์แล้วนะไม่พอครับลูกเล่นเล็กๆน้อยๆตรงนี้มีวอลให้กดเล่นด้วยนะครับจริงๆวอลตรงนี้สามารถพูดได้นะเออมีเสียงออกด้วยผมก็ไม่รู้เจ้าของเดิมเขาติดไว้ อาจจะไว้ใช้ในฉุกเฉินหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็ใช้งานได้นะไม่ได้ติดไว้เล่นๆนะนี่ใช้งานได้นะครับโอเค ถัดไปนะครับในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เป็นตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจแอดมินไม่แน่ใจนะว่ามันยังเชื่อมต่ออยู่กับเจ้าตัวจออยู่หรือเปล่านะเพราะว่าระบบไฟเขาเลื้อออกมาทำใหม่เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงตรงนี้นั่นหมายความว่าเออตัวปรับเสียงของพวงมาลัยตรงนี้นะครับเขาอาจจะ ปรับมาใช้ตรงนี้มากกว่า อ่าเขาอาจจะต้องปรับมาใช้เสียงละเอียดตรงนี้มากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องเสียงที่เอ่อชุดใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีตัวปรับเสียงแยกละเอียดแบบนี้ นะครับห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย นะครับมี Defi อ่าไกลๆเลยครับหนึ่งตัวอยู่ทางด้านโน้นนะครับนี่มี Defi ให้หนึ่งตัวอยู่ทางด้านโน้นไม่พอครับคันนี้อ่าเดี๋ยวกดดูเลขไมล์สักหน่อยหนึ่งนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะอาจจะไม่น้อยครับแต่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่รถไม่ค่อยช้ำนะครับปีสองพันสิบแปดเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่ากิโลก็ถือว่าปกติคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับลองดูนี่กระจกตรงนี้นะครับไม่ใช่กระจกเดิมนะเป็นกระจกที่ซื้อมาติดใหม่นะครับซึ่งกระจกมองหลังตรงนี้ นะด้วยความที่ว่าเขาติดตู้ทึบมาเวลาเรามองหลังเนี่ยมันไม่เห็นถูกต้องไหมครับ คันนี้ก็เลยมีในส่วนของกระจกที่เขาซื้อมานี่เป็นกล้องหน้านะครับตรงนี้มันเป็นกล้องหน้านะกล้องหน้าแล้วก็มีแบบกล้องหลังด้วยในตัวพร้อมกันนะครับจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม คือเปิดหนึ่งได้ถึงสองครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังในทีเดียวเวลาเราถอยเนี่ยจอนี้ก็จะเป็นจอถอยนะครับใหญ่ๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า ฟังก์ชันการใช้งานครบครันมากๆนี่คือในส่วนของ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด ครับมาเปิดราคากันสักหน่อยดีกว่าราคาคันนี้นะปี สองพันสิบแปด ครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ ล้อแม็กยางใส่เพิ่งเปลี่ยนให้ ฟังก์ชันการใช้งานครบมีจงมีจอราคาหน้าร้านครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจฝากเบอร์มาตอนนี้เดี๋ยวมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ฟรีดาวน์ได้ทุกคันทุกอาชีพเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี่ Eddy Smart Car ครับใครสนใจอย่าลืมฝากชื่อและเบอร์โทรมาในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับโอเคสุดท้ายนี้นะใครที่ดูใน Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับใครที่ดูใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆคันนี้มีโปรโมชั่นแจกนะบอกไว้ก่อนแจกมากแจกน้อยลอง inbox เข้ามาโทรคุยกันก่อนได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอรีวิวรถรอบหน้านะจ๊ะสวัสดีครับผม
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.